อ่ะให้เราสวัสดีครับผู้ชมอยู่กับผมเอ็มเนี่ยมาคุณซี วันนี้ได้จะมาประกวดครับว่าใครก็จะได้ว่าสองอะไรที่เอฟวีที่ดีที่สุดที่คุณชอบว่าใครจะชนะครับไปดูกันเลยครับ หนึ่งคือ
Three, two, one.
ดิโอ นั่นเองครับผม แสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนอันดับสองก็คือ สองคือ น้องซีเนี่ย น้องซีหน้าแปดกว่านั่นเองครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แสดงความยินดีด้วยนะครับผม กับคนที่ได้จัดอันดับหนึ่งนะครับ ขอบคุณที่คุณมาโหวตกันนะครับผม ในวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีในวันสนุกสนานนี้ใกล้จะสิ้นปีแล้วด้วยครับ ใกล้จะผ่านแล้วครับเราขอให้โชคดีนะครับ บ๊ายบายครับ เย้